ณเดชน์ คุกิมิยะ ครบเครื่องแท็คทีมเพื่อนแต่งเพลงมีเบิด ฮิปฮอปลูกอีสาน เป็นพระเอกที่ครบเครื่องมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับณเดชน์ คุกิมิยะ เพราะนอกจากฝีไม้ลายมือการแสดงที่ต้องยกนิ้วให้แล้ว เรื่องของการร้องเพลง ก็ไม่แพ้ศิลปินมืออาชีพ ล่าสุดพระเอกหนุ่มขอโชว์ฝีมือการแต่งเพลงและร้องเพลงมีเบิดประกอบละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง งานนี้ไม่ใช่เพลงป๊อปใสๆ แต่เป็นเพลงที่มีความผสมผสานระหว่างความเป็นอีสาน และมีความเป็นฮิปฮอปอยู่ในเพลงนี้ด้วย เจ้าตัวเผยความรู้สึกที่ได้รับโอกาสการทำงานครั้งนี้ว่า ความสนุกสนานบนความลำบากของตัวเอง วิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติและพวกพ้อง ความเข้าใจที่จะปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ และรู้จักสร้างความสุขมากกว่านั่งมองความทุกข์เพียงอย่างเดียว เพลงมีเบิด อีกหนึ่งเพลงประกอบมนต์รักหนองผักกะแยงที่ผมได้แต่งขึ้นมาจากมุมมองของตัวละคร ขอขอบคุณพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์กับพี่แดงธัญญาที่ให้โอกาสผม ทีมนักแสดงและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ ซึ่งกระแสตอบรับเพลงนี้ก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก ขณะที่ป๊อก ภัสสรกร นักร้องมืออาชีพยังเข้ามาชื่นชม ความสามารถรอบด้านจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับแบร์รี่ของเรา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ